สนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ ซึ่งเป็นรายการอาหารที่เน้นแต่ความสนุกและก็ความอร่อยนะฮะแต่ส่วนความสนุกในวันนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ในช่วง Banky Cooking นั่นเองเพราะว่าวันนี้ผมก็ได้มีแขกรับเชิญนะฮะแต่ยังไม่บอกว่าใครแต่รับรองว่าสนุกแน่นอนส่วนความอร่อยเนี่ยก็ต้องอยู่ในช่วง Banky Ranking Chart นะฮะซึ่งเราเนี่ยก็จะนำเสนอร้านอาหารที่ติดอันดับ 10 อันดับนะฮะความอร่อยของย่านย่านนั้นในกรุงเทพ
คิด-เช่นแบงค์จะพาคุณไปเข้าครัวด้วยความสนุกสนาน กับบรรดาแขกรับเชิญที่มาประชันฝีมือทางด้านอาหารในช่วง Banky Cooking
เหล้าจีนนี่ไปซื้อที่ไหนอะคะ
ไปซื้อที่เมืองจีนครับ
ไอ้อันเรื่องจริง
พูดเล่นพูดเล่น
และจะพาคุณออกไปหาร้านอร่อยๆในย่านต่างๆทั่วประเทศ พร้อมจัดอันดับ 10 ร้านอร่อยขั้นเทพกับช่วง Banky Ranking
จะมีให้ทานในสูตรนี้เนี่ยไม่เกิน 5 ร้าน
ทั่วประเทศเลยคิดว่า
ทั่วโลก
ท่านผู้ชมครับประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ลือชื่อแค่อาหารไทยนะฮะแต่ว่าอาหารชาติอื่นเนี่ยอย่างเช่นอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นอาหารอิตาเลียนเนี่ยสามารถหาได้และที่สำคัญรสชาติเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากประเทศนั้นเลยก็คือรสชาติเนี่ย original มากๆนะฮะ ครับแต่ว่าเราคือรายการอาหารนะฮะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นอาหารเราก็ไม่เกี่ยงสัญชาติไม่เกี่ยงรสชาตินะฮะแล้ววันนี้เราจะไปดูกันที่ถนนพัฒนาการนั่นเองเราจะไปดูกันว่าในถนนพัฒนาการเนี่ยจะมีอาหารอยู่สักกี่สัญชาตินะฮะไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงนี้ Banky Ranking ครับ สัปดาห์นี้การจะพาคุณผู้ชมครับ ออกตามหาความอร่อย 10 ร้าน 10 อันดับด้วยกันครับ ในย่านนี้ถนนพัฒนาการนะครับ ความอร่อยต้องมีหลายร้านแน่นอน ส่วนจะมีร้านไหนบ้างที่อยู่ใน 10 อันดับของเราไปติดตามกันเลยครับ
อันดับที่ 10 ร้านปากหม้อแม่เมา
เปิดมาปีที่ 9 แล้วค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้ยช่ายหน่อไม้สดไส้หวานปลา
ซึ่งปากหม้อแม่เมาร้านนี้เขาทำกันสดๆใหม่ๆนะครับไม่มีการทำใส่กล่องเอาไว้ให้เย็นชืดเสียอารมณ์และที่สำคัญครับรสชาติอร่อยถูกใจลูกค้าจนต้องมีบริการโทรมาสั่งกันไว้ก่อนนะครับ
085 823 5858 ก็ขอเชิญลูกค้าทุกท่านที่ยังไม่เคยทานนะคะ ลองมาทานปากหม้อแม่เมาดูนะคะ ที่พัฒนาการ 53 ค่ะ
อันดับที่ 9 เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่บนถนนพัฒนาการเส้นนี้มากว่า 30 ปี ร้านเย็นตาโฟแหลมฟ้าผ่า ร้านเย็นตาโฟร้านนี้เขามีจุดกำเนิดแรกเริ่มจากการที่เป็นคนชอบทำอาหารทำก๋วยเตี๋ยวทานเองในครอบครัวครับก็เลยลองนำสูตรมาเปิดร้านดูบ้างต่อมาก็เลยปรับสูตรจากเย็นตาโฟถ้วยๆนะครับมาเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟแทนเพื่อให้ได้ทานกันได้พร้อมๆกันหลายๆคนเย็นตาโฟของร้านนี้เขาโดดเด่นที่น้ำซุปที่กลมกล่อมครับ อีกเมนูที่ลูกค้านิยมสั่งมาทานก็คือนี่เลยครับปอเปี๊ยะสดนั่นเองแป้งปอเปี๊ยะเหนียวนุ่มราดด้วยซอสสูตรพิเศษของทางร้านถ้าอยากแวะมาลองทานก็เชิญได้เลยนะครับ
และตอนนี้ผมอยู่กับผู้ที่ดูแลร้านนี้ครับร้านชื่อว่าแบเกอรี่นั่นเองนะฮะสวัสดีคุณต้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แบเกอรี่นี่เป็นคำผสมกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ระหว่างอะไรกับอะไรครับ
ระหว่างกับหมีแบร์กับเบเกอรี่
เรื่องราวของหมีมันมาเกี่ยวข้องอะไรกับเบเกอรี่ยังไง
พอดีเจ้าของร้านนะคะคุณเปิ้ลนะคะเขาจะเป็นคนชื่นชอบในตุ๊กตาหมีอยู่แล้วค่ะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็รักในเบเกอรี่อยู่แล้วค่ะ ในเบเกอรี่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือชอบทั้งหมี
ใช่ค่ะ
ชอบทั้งเบเกอรี่พออยากจะเปิดร้านเบเกอรี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอาหมีที่ตัวเองชอบเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอามาผสมผสาน
จานนี้ก็คือ Teddy set ค่ะ
Teddy Set นะครับนะฮะ
ค่ะ บราวนี่ค่ะ
บราวนี่นะครับนะเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีม
ไอ ค่ะ
นะฮะซึ่งทานคู่กันเนี่ยมันจะเข้ากันมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มันเข้ากันครับตัว teddy เนี่ยครับมีรสอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีเป็นหลายรสนะคะ ก็จะมีเป็นถ้าคนที่ไม่ชอบทานเป็น dark choc นะคะ ก็จะมีเป็น white choc อะค่ะ
อ่าฮะ
จะมี white blue มีรวมรสอย่างเงี้ยค่ะ
ที่นี่มีบราวนี่ที่เป็น teddy เนี่ยทั้งหมดกี่รสครับ
ค่ะ ทั้งหมดเกือบเกือบ10รสได้ค่ะ
เกือบ10 รสนะฮะแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกทานรสไหน
ใช่ค่ะ ใช่
และนี้คนที่จะมาทานเบเกอรี่มานั่งชิลๆที่นี่เราอยู่พัฒนาการซอยเท่าไหร่ครับ
ปากซอยพัฒนาการ30ค่ะ
มาง่ายจะเดียวมีที่จอดรถหน้าร้านเลย
มีค่ะ
มาถึงตัวนี้ครับคุณผู้ชมน่ารักมากน่ารักจนผมเนี่ยไม่อยากจะกินอ่ะ <laughs> นี่คือน้องหมีหน้าหมีใช้ลูกเกดเป็นตาหมีจมูกแขนน่ารักเลยปังหมีของร้านแบเกอรี่เนี่ยมีทั้งหมดกี่ไส้ครับ
ใช่ค่ะ มีหมูหยองธรรมดามีเกล็ดธรรมดาแล้วก็จะมีการผสมผสานระหว่างลูกเกดกับหมูหยอง
ครับ อ่ะฮะ อือฮึ
แล้วก็จะเป็นหยองแฮมอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเจ้าหมีตัวที่ผมถืออยู่ตอนนี้ฮะอันนี้ไส้อะไรครับ
อันนี้ไส้หมูหยองพริกเผาค่ะ
แขนก่อนเลย มีไส้อยู่ทุกส่วนเลย
ค่ะทุกส่วนค่ะ
อย่างแก้วที่ผมถืออยู่ตอนนี้เราเรียกว่า
คาราเมลนัทลาเต้
ในนี้ก็จะมีส่วนผสมของ
กาแฟค่ะ
เอสเปรสโซ่ช็อตนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
แล้วก็จะมีคาราเมลค่ะแล้วน้ำเชื่อมเฮเซลนัทค่ะ
คาราเมล อ๋อจะใช้ hazelnut มันหอมอ่ะหอมจนผมไม่อยากจะวางแก้วนี้เลยนะครับคุณผู้ชมและตอนนี้ครับรายการของเรานะครับขอมอบ gift set นะครับผลิตภัณฑ์จากบริษัท Thaitheparos นะครับผู้ผลิตซอสตาภูเขาทองนะฮะมอบให้คุณต้องนะครับขอบคุณครับ
อันดับ 7 แวะชิมข้าวมันไก่ร้านนี้กันเลยครับร้านแอดเบตง
สูตรข้าวมันไก่ของทางร้านเนี่ยจะมาจากที่อำเภอเบตงและจังหวัดยะลาค่ะ
ข้าวมันไก่ของที่นี่เขาใช้ไก่ตอนเนื้อหนานุ่มเลาะกระดูกมาให้เสร็จสับนะครับสับมาเป็นชิ้นๆพร้อมกับหนังไก่เนื้อขาวนวลวางโปะมาบนข้าวมันเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปฟักร้อนกรุ่นสำหรับน้ำจิ้มที่นี่เขามี2แบบครับ
ก็คือจะมีเป็นสูตรของทางเบตงเลยก็คือจะเป็นน้ำจิ้ม มันจะออกรสชาติเค็มแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นเปรี้ยวหวานค่ะถ้ามาผสมกันก็จะรสชาติก็จะกลมกล่อมพอดีค่ะ
ข้าวมันไก่ทอดของเขาก็รสชาติไม่แพ้กันเลยทีเดียวเนื้อเนี่ยกรอบนอกนุ่มในครับ
อยู่ซอยพัฒนาการ 30 ขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ800 เมตรแล้วก็เจอสี่แยกเลยค่ะอยู่ตรงสี่แยกเลยเลี้ยวขวาแล้วก็เจอเลยนะคะอยู่ใกล้ๆเซเว่นค่ะถ้าใครผ่านมาลองแวะชิมดูรสชาติที่ร้านไม่เหมือนใครค่ะ
อันดับที่ 6 ครับร้านวิภาวันผัดไทยหอยทอด อาหารที่เป็นชื่อเสียงให้กับร้านวิภาวันมีมากมายหลายเมนูแต่พระเอกก็ต้องจานนี้เลยครับผัดไทยเส้นเล็กกุ้งสด
ของเราผัดไทยเป็นผัดไทยสูตรโบราณรสชาติในการปรุงเนี่ยก็จะเป็นปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามเปียกและที่ขาดไม่ได้ก็หอมแดงเราจะต้องใส่เพื่อความหอมเพื่อความเป็น ผัดไทยโบราณ
อีกจานที่ได้รับความนิยมมากก็คือเมนูกระทะร้อนเขาเด็ดตรงแป้งที่ใช้เนี่ยแหละครับที่นี่เขาเป็นสูตรกรอบนอกนุ่มในยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านต้องบอกว่าหยุดไม่ได้จริงๆเลยครับ
ร้านเปิดประมาณ 10 โมงเช้านะครับปิด 3 ทุ่มครึ่งแล้วหยุดทุกวันจันทร์ครับถ้าผ่านมาหรือว่า คิดว่าอยากจะทานผัดไทยหรือหอยทอดที่ไหนที่อร่อยถูกใจ แวะมันได้เลยครับ
ในช่วง Banky Ranking Chart เนี่ยก็ผ่านไปได้ครึ่งทางแล้วแต่ว่า ก่อนที่เราจะไปดูอีกครึ่งนึงเนี่ยเราจะไปดูว่าวันนี้ผมจะทำอะไรในครัวนะฮะแล้วกับแขกรับเชิญนะฮะเพราะเราจะทำมีกิจกรรมอะไรบ้างจะสนุกสนานยังไงนะฮะในช่วง Banky Cooking
แบงค์ชายหนุ่มผู้หลงใหลในการปรุงอาหารจะชวนคุณมาสนุกกับสูตรอาหารที่คิด-เช่น-แบงค์พร้อมแขกรับเชิญซึ่งวันนี้ก็คือสองสาวเซ็กซี่คุณครีมทิชาชาและคุณหญิงอภิสลา
นี่ครับคุณครีมแล้วก็คุณหญิงนะฮะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สองคนนี้มีใครเข้าครัวบ้างฮะ
เข้าครัวหญิงนะเข้านะชอบทำกับข้าว
มีเข้าครัวหรือเปล่าอะคะก็มีเข้าไปบ้างเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าไปแบบ
เข้าไปหยิบของ
หยิบจานเลยนะ
เปิดตู้เย็น
เออใช่
งั้นเป็นว่าวันนี้ผมจะให้คุณครีมแล้วกันไหนๆก็ทำไม่เป็นแล้ว
จริงเหรอ
ก็ได้ก็
จริงเหรอคะมันจะไม่เป็นตัวป่วนในครัวเหรอคะ
อ๋อไม่หรอกครับแต่วันนี้ก็ คุณหญิงก็จะมาตัดสินว่าของใครจะอร่อยกว่าโดยที่จะไม่รู้ว่าจานไหนเป็นของใครฮะก็คือเหมือนกับว่าเป็นอารมณ์แบบ blind tasting นั่นเองฮะ
โอเคดีค่ะเดี๋ยวจะลองชิม
ครับวันนี้เราก็จะมาทำบะหมี่เห็ดสอดไส้กันเลยนะฮะ
งั้นวันนี้ขออนุญาตเป็นลูกศิษย์แล้วกันนะคะ
ลูกมือก็พอครับไม่ต้องลูกศิษย์ครับอย่างแรกนะครับไม่ยากครับเราจะมาเริ่มทำซอสกันก่อนเลย
เอาเป็นลูกมือนะ เราใช้เนยเหรอคะ
ใช้เนยครับตอนแรกก็ใช้เนยแล้วก็ลงไปผัดกับกระเทียมแล้วก็ หอมแดงแล้วก็มีพริก
หอมอ่ะ อันนี้อะไรอะคะเนี่ยอะไรอะ
จะเป็นน้ำมันงาครับ ลงไปเคี่ยวก่อนเต้าเจี้ยวเกาหลี ใส่ลงไปหมดเลย
เต้าเจี้ยวเกาหลี
ใส่เติมน้ำนะฮะ
อือหือ รุนแรง
โอ้ยไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว แล้วก็จะปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ขอซอสหอยนางรมนะครับ ตามด้วยเหล้าจีนนิดหน่อย
อ๋อเหล้าจีน
แล้วก็ตามด้วยนี่นะฮะพริกไทยดำมันก็จะเป็นซอสพริกไทยดำละ
เหล้าจีนนี่ไปซื้อที่ไหนอะคะ
ไปซื้อที่เมืองจีนครับ
ไอ้อันเรื่องจริง
พูดเล่นพูดเล่นตามห้างสรรพสินค้าก็มีฮะโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมเราก็จะทำหมูนะฮะ หมูพัน ก็หยิบมาสักแค่นี้
เราไม่ต้องต้มก่อนใช่
ไม่ต้องต้มอะใส่อย่างนี้ไปเลย พันเลยไม่มีอะไร ขั้นตอนต่อไปขอแป้งครับการที่เราโรยแป้งเนี่ยจะทำให้มันติดกัน หมูเนี่ยเชื่อมกันแล้วก็เวลาทอดเนี่ยมันจะได้กรอบนิดหน่อย
อืม
แล้วก็ใช้ซอสนะครับเพิ่มนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความ กลมกล่อม จัดจานกันเลยนะตอนนี้ตัวใครตัวมันแล้วนะ
อือฮึนี่คุณแบงค์อย่างนี้เรียกว่าสไตล์อะไรคะ
สไตล์ไทยครับ
ไม่ใช่สไตล์ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเขาไม่ใส่หอมเจียวเยอะขนาดนั้นหรอก
จริงเหรอ
คุณหญิงจากหน้าตาเนี่ยให้เดาว่าจานไหนเป็นของใคร
ทายไม่ถูกว่าไหนแบบว่าของน้องครีม
ครับ
แต่ดูท่าทางมันน่าอร่อยทั้งสองจานเลย
นี่เอาไปตักไปหมดเลยดีค่ะใช่
เอาไปทั้งชิ้นเลยนะ โอเคจานนี้มันจะแบบ
เผ็ดๆใช่ไหม
เผ็ดเผ็ดหน่อยนึงอ่ะ
จานนี้บ้าง จะได้เห็นความแตกต่าง
อันนี้มันจะจืดๆ <laughs> จืดหน่อยอ่ะ
เอาจริงเหรอ
แต่ว่ามันเผ็ดแต่ว่ามัน มันอ่ะมันไปอ่ะแต่จานนี้มันแบบว่ามันไม่มันมากแต่ว่ามันไม่เผ็ดอ่ะ
งั้นคุณหญิงสรุปเลยว่า จานไหนเลือกจานไหน
ไม่เลือกเหรอ
เลือกไม่ถูก
เลือกเหอะ
เลือกไม่ถูกอ่ะ
ได้โปรด
มันก็อร่อยเหมือนกันรสชาติมันพอๆกันเลยอ่ะทั้งสองจานเลยอ่ะ
งั้นเราเฉลยกันไหมคุณครีม มันมาจากที่เดียวกัน
มันจะ เห็นไหมอ่ะเพราะว่ารสชาติมันก็แบบว่ามันคล้ายๆกันอ่ะ
รู้ว่าพี่หญิงจะเป็นคนชิมไงก็เลยใส่พริกไทยให้เยอะขึ้น
อ๋อ
เพิ่มให้เผ็ดขึ้น
เหรอ ใช่เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันแบบว่ารสชาติมันคล้ายๆกันอ่ะกินแล้วเลือกไม่ถูกอ่ะ
ครับแล้ววันนี้โอเคไหมสำหรับอาหารได้เรียนรู้อะไรบ้างไหมครับคุณครีม
โอเค อร่อยมากแล้วก็ สนุกมากค่ะแล้วก็คิดว่าแบบการทำอาหารมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะถ้า ถ้าเราอยากทำอะไรเงี้ยหรือว่าเรามีคนสอนที่ดีอะไรเงี้ยมันก็น่าจะแบบว่าเออมันน่าจะสนุกขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่
ครับ
อืม
รักในการทำอาหารนะเริ่มการทำอาหารก็ไม่ยาก
อืม ค่ะ
การทำอาหารเนี่ยไม่ใช่แต่ว่าจะสนุกกับการปรุงอาหารนะครับการจัดจานการแต่งจานเนี่ยถือว่าเป็นอีก step หนึ่งที่สำคัญที่สุดในการทำอาหารซึ่งผมรับรองว่าแขกรับเชิญของผมเนี่ย ทุกคนตั้งใจ แต่งหน้าอาหารให้ดูดีดีกว่าตั้งใจทำอาหารอีกนะฮะ ตอนนี้ต้องเข้าเบรกสักครู่นะครับแล้วกลับมาในเบรกหน้า
ช่วงหน้าห้ามพลาดร้านอร่อยเด็ดอันดับที่ 5 ถึงอันดับที่ 1 รอคุณผู้ชมอยู่ จะมีร้านไหนในใจคุณผู้ชมอยู่หรือเปล่า อย่าลืมติดตามกันนะคะ